สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็มาชมมันกับพระปิดตานะครับเนาะ ท่านใดรู้ นะครับท่านใด เข้าใจ แต่ละองค์ที่ผมจะให้ทุกท่านดูอยู่เนี่ย ช่วยบอกด้วยนะครับนะว่า เป็น ของใครนะครับเป็นของหลวงปู่อะไรนะครับนะ อันดับแรกเรามาชมอันนี้ก่อนนะครับเนาะ ก็เป็นของมรดกตกทอดนั่นแหละครับ บอกกันทุกคลิปนะครับนะ สำหรับ เป็นพระเนื้อผงผสมว่านหรืออะไรเนี่ยผมจะไม่ค่อยชำนาญนะครับ แต่เขารู้เป็นบางองค์เนาะเนี่ยถ้าท่านใดรู้ช่วยบอกด้วยนะครับว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะครับนะ เป็นปิดตานะครับ อย่างนี้เลย ลักเก่านะครับนะ ขึ้นไขก็ขาวหมดละนะครับขึ้นไขคุมหมดละตามร่องตามอะไรเนี่ยนะครับนะ พระ100 กว่าปีขึ้นไปจะต้องเป็นสภาพแบบนี้นะครับรุ่นเดียวกับหลวงปู่เลยนะครับนะ อย่างเงี้ย ท่านใดรู้ช่วยบอกด้วยนะครับ ขาวๆที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยคือเขาขึ้นไขแล้วนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับนะ เอาทีละองค์เนาะถ้าท่านใดรู้นะครับนะ องค์ที่หนึ่งไปองค์ที่สองนะครับ อย่างนี้เลยนะครับนะ นี่ก็ปิดตาเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเป็นหลวงปู่องค์เดียวกันหรือเปล่านะครับกับองค์เมื่อกี้ นี่คือองค์ที่สองนะครับนะ ถ้าท่านได้รู้บอกด้วยนะครับว่าเป็นของหลวงปู่อะไรนะครับนะเมื่อ สมัยแต่ก่อนนะครับเนาะรักก็คือรักอย่างนี้ครับ แผ่นใหญ่แห้งนะครับนะหนาเขาเรียกรักไทยนะครับรักยางไม้นะครับนะ เป็นของปู่ย่าตายายนั่นแหละที่ทิ้งไว้ให้นะครับ มูลค่านี้เขาบอกว่า เป็น10 ล้านเลยนะครับนะผมดูในคลิปนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นของหลวงปู่อะไรนะครับท่านใดรู้ ช่วยบอกด้วยนะครับ เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย ลุงลักปิดทองนะครับนะ ท่านใดรู้ช่วยบอกด้วยนะครับท่านครูบาอาจารย์ที่เก่ง ทางเรื่องพระปิดตาเนื้อว่านเนื้อผงเนี่ยนะครับนะ ช่วยบอกผมด้วยนะครับ องค์ที่สองผ่านไปนะครับนะ ทีนี้องค์ที่สาม นี่เลยนะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับนะ องค์ที่สามนะครับเป็นของหลวงปู่อะไรท่านใดรู้ช่วยบอกด้วยนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ รุ่นสมัยนู่นแหละเก่าๆนู่นแหละนะครับนะ รุ่นราวคราวเดียวกับหลวงปู่โต นะครับในยุคเดียวกันเลยกับหลวงปู่โตนะครับเนาะ เนี่ยผมก็เห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะนะครับนะ ตั้งแต่ปู่ให้ดูแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเป็น ของหลวงปู่อะไรบ้างนะครับมาตากับปู่ก็บอกเหมือนกันแต่ลืมนะครับนะ ประมาณนี้นะครับนะองค์ที่3องค์ที่4อย่างนี้เลยนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นทองนะครับนะปิดทองนะครับ ลงรักปิดทอง เนื้อว่านคุกรักนะครับเนื้อผงคุกรัก ที่เห็นขาวๆคลุมอยู่นี่คือไขนะครับคือไข เขามีการเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วแหละนะครับ100 กว่าปีนะครับเนาะเนี่ยที่ท่านเห็นเหลืองๆอยู่เนี่ย นี่คือทองนะครับนะ เขาปิดทองนะครับเนื้อกะลาหมดเลยนะครับนะ เนื้อกะลาทั้งหมดเลย นะครับ ท่านได้รู้บอกด้วยนะครับองค์นี้เป็นองค์ที่4นะครับนะ บอกตามองค์นะครับเนาะ องค์ที่5นี่ เป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับนะ แล้วก็ ชั้นเท้าก็จะมีรอยบากอย่างเงี้ยนะครับปิดทองลงรักปิดทองทุกองค์เลยนะครับเนื้อกะลา ทั้งหมดนะครับนะ อย่างนี้เลยนะครับ ท่านได้รู้ก็บอกผมด้วยนะครับนะ ผมก็ไม่รู้หมดหรอกนะครับองค์ที่5นะครับผ่านไป องค์ที่6นะครับนะ อันนี้เป็นแบบกลมเลยนะครับกลมเลย นี่เป็นปิดตาเหมือนกันนะครับนะไม่รู้ว่าเป็นของหลวงปู่อะไรนะครับปิด ลงรักปิดทองนะครับเนื้อกะลาทั้งนั้นเลยนะครับนะ เนื้อเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับเป็นจ้ำๆนะครับแดงบ้างดำบ้าง อย่างนี้แหละพระที่ผ่านการใช้งานมาหน่อยๆนะครับนะ นอกนั้นก็ไม่ได้ใช้เลยเก็บอย่างเดียวนะครับ อย่างนี้เลย เป็นของปู่ย่าตายายทั้งนั้นแหละนะครับนะที่ผมเอามาให้ทุกท่านชมอยู่เนี่ย แต่ผมไม่รู้นะครับพ่อลืมนะครับเนาะแกบอกไว้หลายสิบปีแล้วนะครับ <coughs> อยากทราบว่าท่านใดรู้บ้างนะครับเป็นของหลวงปู่อะไรนะครับนะ องค์ที่6ผ่านไปนะครับเนาะ องค์ที่7นะครับนะ นี่เป็นอย่างนี้เลย ปิดตูดครับปิดทั้งตูดนะครับปิดทั้งหน้าด้วยนะครับนะ ลงรักปิดทองนะครับ อยู่ในยุคที่ ในยุคเดียวกันหมดเลยนะครับนะตัวหลังทางหลังนี่เป็นยันนะครับเป็นตัวอุหรือตัวอะไรเนี่ยนะครับนะ ไขขึ้นคุมเต็มเลยครับ พระได้อายุนะครับเนาะเนี่ยเห็นไหมไขของว่านของ น้ำว่านอะไรที่ออกมาเวลาจะแห้งนะครับนะเขาจะมา ลงเหลืออยู่ตามคราบร่องคราบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลงรักปิดทองนะครับนะเป็นเนื้อกะลาทั้งหมดนะครับ ออกแดงหน่อยๆนะครับเนาะ อย่างนี้เลยนะครับนะ องค์ที่8อย่างนี้เลยนะครับ เป็น ปิดตาผมก็ลืมนะครับนะ บอกว่าสะดือจุ่นเนี่ยเป็นของหลวงปู่อะไรผมไม่รู้นะครับนะ <laughs> มันลืมนะครับ แต่ถ้าว่าเป็นของหลวงปู่ไข่ ก็จะไปอีกแบบนะครับนะเนี่ยถ้าท่านใดรู้นะครับ8องค์เนี่ยช่วยบอกผมด้วยนะครับนะ อย่างนี้เลย ที่แรกผมก็ว่าเป็นของหลวงปู่แก้ว นะครับพิมพ์แบบเนี้ย นะครับน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่หรืออะไรผมก็ไม่รู้นะครับเนาะลืมนะครับนะ แต่อย่างเงี้ย แต่มีสะดือ เขาบอกว่าเป็นหลวงปู่อะไรนะเขาเรียกสะดือใหญ่สะดือใหญ่พัน เนี่ยแต่การ วางชั้นเท้า จะไม่เหมือนกับหลวงปู่แก้วนะครับนะ ถ้าท่านได้รู้บอกด้วยนะครับ8องค์ที่ผมให้ชมไปเนี่ยนะครับนะ แต่ถ้าเป็นของหลวงปู่ เอียง ใช่ไหม ต้องอย่างนี้เลยนะครับถ้าเป็นของหลวงปู่เอียง อย่างเงี้ยนะครับ เขาเรียกแข้งหมอนใช่ไหมครับ เพราะถ้าเป็นของหลวงปู่เอียงนะครับนะ เนี่ยอย่างเงี้ย จะเหมือนกับของหลวงปู่ไข่ นะครับแต่ว่าหลังไม่มียัน นะครับนะ หลังไม่มียันนะครับ จากที่ผม จำได้ก็เป็นของหลวงปู่เอียงหรืออะไร นะครับที่ มีหมอนแข้งเขาเรียกหมอนแข้งใหญ่อะไรเนี่ยใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมก็ลืมนะครับนะถ้าเป็นของหลวงปู่ไข่ก็ต้องอย่างนี้เลยนะครับ ผมก็รู้เป็นบางองค์นะครับเนาะ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่มันมีหลายพิมพ์นะครับนะ เนี่ย เนื้อกะลานะครับน่าจะเป็นของหลวงปู่ไข่ก็อย่างนี้เลยนะครับก็จะมีรอยบาก นะครับบางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีนะครับนะผมก็ไม่เข้าใจอันนี้ ปิดทองนะครับนะ เป็นของหลวงปู่ไข่อันนี้ผมรู้ครับเนี่ยอย่างเงี้ยลักษณะเหมือนรูปไข่ผ่าครึ่งอะนะครับนะเนี่ย แล้วด้านหลังจะเป็นยันตัวอุน้ำเต้านะครับยันน้ำเต้านะครับอย่างเงี้ย เป็นยันตัวอุ เลื่อมเลยนะครับนั่นเป็นเนื้อกะลานะครับ อันนี้รู้ครับหลวงปู่ไข่ นะครับนะ แต่ว่า หลวงปู่ไข่ก็มีอยู่หลายแม่พิมพ์นะครับนะเนี่ยอย่างนี้ก็ใช่ นะครับนะเห็นไหมครับเนี่ย เป็นของหลวงปู่ไข่นะครับ ลงรักปิดทองเนี่ยอย่างเงี้ย จะเป็นลักษณะแบบรูปไข่ผ่าครึ่งนะครับนะแล้วก็หลังยัน นะครับ นี่ หลังยันน้ำเต้านะครับ เป็นหลังนูน เราท่านมาชมองค์นี้อีกนะครับนะองค์นี้ จะเป็นหลังจานนะครับนะ นี่ของหลวงปู่ไข่เหมือนกันนะครับ มีรอยบากนะครับนะ อันนี้บาก ของหลวงปู่ไข่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ รอยหดเหี่ยว รอยไขรอยลักหลุดนะครับลงรักปิดทองนะครับนะดูด้านหลังด้านหลังนี่จะเป็นจานนะครับเห็นไหม เป็นยันที่จานเอานะครับนะของหลวงปู่ไข่นี่ก็มีอยู่ หลายบล็อกอยู่นะครับเนาะ มันมีบล็อก เล็กบล็อกกลางหรือบล็อกใหญ่อะไรนี่แหละนะครับผมก็จำไม่ได้นะครับเนาะเนี่ยเนื้อจะเลื่อม เขาเรียกเนื้อกะลานะครับมาแบบนี้เลยนะครับแดงๆขาวๆดำๆเป็นจุดเป็นจ้ำเป็นไงแบบว่าผ่านการใช้หน่อยๆนะครับนะครับแล้วก็ อย่างนี้อีกอย่างนึงนะครับเนาะของหลวงปู่ไข่ นะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เนี่ย ของหลวงปู่ไข่นะครับนะเนี่ยจะมีรอยบากนะครับนะ เขาบอกว่าองค์นึงไป10 ล้านเลยนะครับ <laughs> นี่ เห็นไหมครับจะเป็นลักษณะแบบรูปไข่ผ่าครึ่งอะนะครับนะ ด้านหลังก็เป็นยันน้ำเต้าอย่างนี้ นะครับยันน้ำเต้าตัวอุนะครับนะ ดูไข่เขาขึ้นเนี่ยนะครับเห็นไหมพระ100 กว่าปีนะครับ จะรุ่นน้องๆของหลวงปู่โต ก็พูดถึงว่าอยู่ในยุคเดียวกันว่างั้นนะครับนะนี่ของหลวงคือของหลวงปู่ไข่นะครับ แล้วก็มีแบบนี้นะครับอีกองค์นึง นะครับนะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นของหลวงปู่อะไร ถ้าเป็นของหลวงปู่แก้ว ทำไมถึงมีสะดือนะครับนะ เนี่ย นะครับ เป็นคงจะเป็นพิมพ์ใหญ่ไม่รู้ของหลวงปู่อะไรนะครับนะอย่างนี้เลยนะครับหลังแบบ ใครรู้ก็บอกด้วยนะครับองค์นี้นะครับนะ เนี่ย ประมาณนี้นะครับเนาะถ้าเป็นของหลวง ปู่แก้ว ของหลวงปู่แก้วต้องลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับนะถ้าเป็นของหลวงปู่แก้ว พอเป็นของหลวงปู่แก้วออกลักษณะแบบนี้เลยนะครับนะเห็นไหมลงรักปิดทองนะครับ ไขขึ้นเต็มเลยนะครับ พระที่มีอายุการผ่านมาเป็น100 ปีนะครับนะ100 กว่าปีรุ่นเดียวกับหลวงปู่โตเห็นไหมครับ ชั้นเท้าข้างขวาเนี่ยเขาจะมีรอยเว้าลงไปนะครับ เนี่ย เป็นแบบชั้นเท้าบางๆนะครับนะจะเป็นรอยหยักลงไปสโลปลงไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขาด้านซ้ายเฉียงลงมานะครับ ของหลวงปู่แก้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะ หลังแบบนะครับ ท่านเห็นไขไหม ไขอยู่ตามร่องตามเลือบเนี่ยนะครับเนี่ย ใช่หมดเลยเนี่ยการผ่านอายุมาเป็นร้อยกว่าปีนะครับ หลวงปู่แก้วในรุ่นเดียวกับหลวงปู่โตเลยนะครับนะในยุคเดียวกันเลยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นของหลวงปู่แก้วก็ลักษณะแบบนี้เลยนะครับนั่นเนี่ย แบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมไปดู นี่เลยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับของหลวงปู่แก้วนะครับ ลักษณะอย่างนี้เลยนะครับนะ หลงรักปิดทองนะครับ เนี่ยตรงชั้นเท้าของท่านเนี่ยจะสโลปลงไปแล้วก็เป็นฝ่าเท้านะครับนะ นี่ก็เฉียงลงมาทางนี้ข้างขวานะครับข้างซ้ายนะครับนะ หลังแบบนะครับจะเป็นแบบนี้เลยจะเป็นของหลวงปู่แก้วนะครับนะ เนื้อจะต้องเป็นเนื้อแบบนี้นะครับ ของหลวงปู่แก้วนะครับนะออกเนื้อแดงๆอ่ะนะครับเป็นเนื้อผง ผสมว่านอ่ะนะครับนะ เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย นะเห็นไหมครับเนี่ย ปลายชั้นเท้าก็จะสโลป เป็นฝ่าเท้าลงไปนะครับนะ เนื้อออกแบบนี้เลยนะครับของหลวงปู่แก้ว อย่างเงี้ย นี่อีกองค์นึงนะครับนะ นี่ อันนี้เนื้อผงคุกรักนะครับ เนี่ยเป็นเนื้อกะลาเลยนะครับนะ เห็นไหมครับ ชั้นเท้าจะสโลปลงไปแล้วก็เป็นฝ่าเท้านะครับนะ แล้วก็ ปิดทองนะครับ อันนี้เป็นเนื้อ ผงคุกรักนะครับอันนี้ อย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็จะเป็น แบบเนี้ย ของหลวงปู่อะไรอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะ จะเป็นของหลวงปู่แก้วใช่ไหม หรือว่าอย่างไรเป็นพิมพ์ใหญ่หรือยังไงนะครับนะเห็นไหมชั้นเท้า เขาจะต่างกันไปอีกนะครับแต่เนื้อเนี่ยตัวเดียวกันเลยนะครับนั่นเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับนะ อย่างเงี้ยหลังแบบเนี้ยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ อย่างเงี้ย เนี่ยอย่างที่ผมใส่ถุงไว้เนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นของหลวงปู่แก้วหรือหลวงปู่อะไรนะครับนะ ผมก็ว่าเป็นของหลวงปู่แก้วอีกหนึ่งแม่พิมพ์หรือยังไงนี่แหละนะครับ ผมก็ ไม่ค่อยมั่นใจมีหลายแม่พิมพ์เหลือเกินนะครับเนี่ย หลังแบบนะครับนะ ความเก่าไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับดูไขเนี่ย ไขเกาะจับไปหมดเลยครับเนี่ย ใช่ไหมครับเนี่ยใช่ของหลวงปู่แก้วไหมนะครับนะ ถ้าท่านใดรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับนะ คลิปนี้ก็เอา ประมาณนี้เลยนะครับเนาะขอบคุณครับ